พามาทำเมนูสันคอหมูนุ่มๆ ผัดลงตัวกำลังดีนะครับ สันคอหมูผัดพริกครับ เริ่มนำสันคอหมูมาก่อนเลยนะครับแล้วก็มาหั่นขวางลายนะครับ
หาตั้งกล้อง
จะทำให้นุ่มขึ้น แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยเลยครับ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้เหลืองหอมก่อนครับ กระเทียมเหลืองได้ที่แล้วก็ใส่สันคอหมูไปได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มผัดหมูให้สุกให้หมดเลยนะครับ สันคอหมูเขาจะมีมันแทรกด้วยนะครับ มีความนุ่มแล้วก็มีมันแทรกเนี่ย ถูกใจเชฟมากๆเลยครับอ่ะแล้วเราก็มาใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้มีความขลุกขลิกหน่อยครับ ผัดต่อเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ซอสหอยนางรม ผัดต่อเลยนะครับ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากัน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปเล็กน้อยนะครับ ตัดสีสันให้น่ากิน น่ารับประทานมากขึ้นครับอ่ะผัดต่อเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่หอมใหญ่ซอยลงไปเล็กน้อยนะครับ มันจะได้ดูไม่โล้นหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวแดงซอยลงไปครับ มีสีมีสันขึ้นมาแล้วครับ ผัดของเรา ผัดต่อให้ทุกอย่างสุกให้หมดเลยนะครับ เป็นอันใช้ได้แล้วครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ แต่ถูกปากทุกคนในครอบครัวแน่นอนครับ หมูนุ่มๆนะครับ มีความขลุกขลิกขลุกขลิกลงตัวครับ